สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ECELM กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็มี product มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้อาจจะเปลี่ยนแนวบ้างนะฮะในก่อนหน้านี้ส่วนมากผมก็จะหยิบเป็นพวก pod Open System หรือ Closed System มาซะส่วนใหญ่นะฮะในวันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเจ้า Disposable Pod ละกันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ตัวที่ผมหยิบมานะฮะจะมาจากแบรนด์ VMC นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะมีชื่อว่า VMC Vape Ministry นะครับผมเรามาดูกันในเรื่องของตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น drip pod ที่ทำแพ็กเกจออกมาได้ค่อนข้างแบบดูดีมากๆนะฮะแพ็กเกจถือว่าทำแบบดูอลังการนะฮะหน้ากล่องเขียนนะครับ VMC Disposable Pod นะฮะ 12,000 puff นะครับผมตรงนี้จะมีรายละเอียดนะฮะในเรื่องของนิกก่อนเลยนะฮะ 30 mg นะครับก็จะมีสายคล้องคอมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่อง1เครื่องนะครับผมในด้านข้างครับก็จะบอกรายละเอียดนะครับผมตัวนี้ตัวคอยเนี่ยจะอยู่ที่ 1.1 โอห์มนะครับเป็น mesh coil นะฮะแล้วก็จะมี Type C Charging นะฮะไม่แน่ใจว่าให้สายชาร์จมาหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่าให้นะแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 600 มิลลิแอมนั่นเองนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมข้างหลังนะฮะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคมาดูข้างในดีกว่านะครับผม นี่ครับแกะออกมานะครับนี่จะมีตัวเครื่อง1เครื่องนะฮะแล้วก็ข้างในนี้นะครับมีสายคล้องคออีก1เส้นนะฮะอันนี้สายคล้องคอของเขานะครับสวยนะฮะสายคล้องคอเป็นสายผ้านะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็นี่ครับตัวเครื่องเขาซีลมานะฮะใส่ซองมานะครับก็ฉีกก่อนเลย โอ้ซองเขาค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะนี้หน้าตารูปร่างครับนี่ฮะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะอันนี้แล้วก็เหมือนจะมีแผ่นอะไรแปะไว้อยู่นะผมต้องดึงออกก่อนนะครับอันนี้นี่ นะครับโอ้ดูดีจังเลยอะสวยนะครับค่อนข้างสวยเลยทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแกะออกแล้วแต่เพื่อนๆนะไม่แกะก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะตรงนี้เป็น feel เหมือนแบบมีความแบบกระจกกระจกหน่อยนะฮะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะฮะน่าจะบอกในเรื่องของปริมาณน้ำยาอะไรประมาณนี้นะฮะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ด้านล่างครับก็มีสติกเกอร์แปะนะฮะมีรูเสียบชาร์จ USB Type C นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นรูลมนะครับผมตรงนี้ไม่สามารถปรับได้นะฮะ feel ปากสูบครับนี่เป็นประมาณนี้นะฮะก็ถอดอะไรไม่ได้นะอันนี้เป็น feel disposable pod นะครับทำออกมาค่อนข้างสวยนะฮะเหลืองตัดดำนะครับอันนี้ดูดีเลยนะครับผมกลิ่นที่ผมได้มาในวันนี้ครับก็จะเป็นเจ้า Mix Berry นะฮะในเรื่องตัวกลิ่นต้องบอกเลยว่ามีกลิ่นให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆครับตัวนี้มีอยู่ประมาณแบบโอ้20กว่ากลิ่นนะฮะถือว่าเยอะเลยนะครับผมวันนี้ผมอาจจะลองแค่กลิ่นเดียวนะฮะก็ลองเอาแบบกลิ่นที่แบบน่าสนใจมานะฮะวันนี้ผมหยิบเป็นเจ้า Mix Berry มาเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง test เลยแล้วกันนะฮะกับเจ้า VMC Ministry 12,000 ครับตัวนี้นะครับผมมา โอ้ feel ดีนะ feel โอเคเลยนะฮะ ผมมองว่าแบบติดโล่งอยู่ประมาณหนึ่งกันนะถ้าสำหรับคนชอบโล่งๆนะครับผมแต่ว่าในเรื่องตัวกลิ่นและตัวรสชาติถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจากที่ผมลอง test ไปประมาณ2คำเมื่อกี้นะฮะแบบ2คำแบบอัดแบบเต็มๆเลยนะฮะเอาในเรื่องการจ่ายไฟกันก่อนละกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ผมว่าจ่ายไฟอาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะฮะแล้วก็จะมีความแบบนวลๆซะมากกว่านะครับผมในเรื่องของ Air 4 ตัวนี้จะมีความเป็น DTL ที่ค่อนข้างชัดเจนมากครับมีความแบบโล่งนะฮะมีความโล่งต้องบอกเลยว่ามีความโล่งนะฮะแต่ว่ามันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งว่ามันจะได้เรื่องของความฉ่ำนะครับผมในเรื่องตัวกลิ่นก็ไม่ drop ด้วยนะฮะอันนี้นะกลิ่นที่ผมลองในวันนี้มันคือ Mix Berry ฮะตัวกลิ่นเป็น feel เบอร์รี่ที่ค่อนข้างมีความชัดเจนมากๆนะฮะแต่ก็แยก layer ไม่ได้นะด้วยความเป็น mix berry ครับมันก็อยู่ในตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยพวกบลูเบอร์รี่พวกราสเบอร์รี่พวกสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า main กลิ่นผมรู้สึกว่ามีความเป็นบลูเบอร์รี่ค่อนข้างสูงนะครับผมตัวกลิ่นถือว่ามีความชัดมากๆเลยนะครับผม feel ปากสูบสำหรับผมถ้าเทียบกับหลายๆแบรนด์นะฮะสมมุติว่าเอาสักแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะฮะที่เป็นแท่งดำๆหรืออะไรประมาณเนี้ยผมว่าตัวเนี้ยมันจะมีความเล็กกว่าในเรื่องของ feel ปากสูบของเขานะฮะก็คาบถนัดอยู่นะฮะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบปากสูบอะไรที่มันค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีความแบนอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพอดีนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะดีไซน์ตัวเครื่องครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องสำหรับผมก็สำหรับคนที่ใช้แบบพวก pod ในตระกูลแบบหมื่นคำขึ้นไปอาจจะต้องบอกแบบนี้นะฮะมีความใหญ่นะฮะต้องบอกว่ามีความใหญ่แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องก็ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับผมนะแต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการพกพาก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมตรงนี้นะส่วนในเรื่องหน้าจอครับตรงนี้ฮะนะก็จะบอกนะครับแบตเตอรี่นะครับผมกับเรื่องเปอร์เซ็นต์น้ำยานะอีกทีนะ นะครับ อันแรกที่เขาบอก 100% นะคือน้ำยา อันนี้คือแบตเตอรี่นะฮะมันจะแยกกันเลยนะครับผมเราสูบไปปั๊บมันจะแจ้งเรื่องน้ำยาก่อน แล้วก็จะมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมส่วนในเรื่องการใช้งานนะฮะอันนี้ผมก็ยังบอกไม่ได้นะฮะว่า 12,000 puff เนี่ยมันจะอยู่ได้กี่วันนะฮะแต่ผมเดานะฮะจากที่แบบว่าเคยใช้ในตระกูล 10,000 puff หรือแบบ 10K ขึ้นไปอะไรเงี้ยถ้าส่วนตัวผมเองผมจะใช้อยู่ที่ 15 วันนะฮะอยู่ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยประมาณสัก 12-15 โดยประมาณนะฮะแต่ก็แล้วแต่พฤติกรรมการสูบของแต่ละคนด้วยบางคนก็อาจจะอยู่ได้แบบ 5 วัน 6 วันก็มีนะฮะบางคนอาจจะสูบอัดเยอะบางคนอาจสูบอัดน้อย อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการสูบของแต่ละคนด้วยนะครับผมเรื่องสุดท้ายฮะที่จะพูดคือในเรื่องของ nic ครับตัวนี้เป็น nic 3ครับมาตรฐานถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอัดเข้าไปสักประมาณ 2 คำ 3 คำก็เริ่มรู้สึกแล้วนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอะไรที่มันหนักจนมากเกินไปผมว่าตัวนี้ก็โอเคตอบโจทย์อยู่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว nic เนี่ยไม่มีอาการแทงคอไม่มีอาการท้วงที่ใดๆฮะถือว่าสูบค่อนข้างลื่นเลยครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับเจ้า VMC Ministry 12,000 ครับตัวนี้นะครับก็ใครที่ชอบ feel ที่เป็น Disposable Pod นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับผมแล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังรีวิวในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดยังไงผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมี product อะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมเหมือนเช่นเคยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ